สวัสดีแฟนช่องแฟนเพจและลูกค้าทุกท่านทุกช่องทางเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รถบรรทุกดีๆนะครับแหล่งรวมรถบรรทุกและเครื่องจักรกลหนัก สำหรับคลิปนี้พามาชมรถทำเงินนะครับ10 ล้อดั้ม2เพลานะครับ เดี๋ยวมาฟังสเปคคร่าวๆกันก่อนนะครับสำหรับตัว10 ล้อดั้ม2เพลานะครับ ISUZU FXZ เครื่อง360 แรงม้าจดทะเบียนปี 2565 นะครับ สำหรับตัวแม่นะครับมี2คันนะครับ คันหนึ่งเป็นกระบะของ SKT ต่อนะครับอีกคันหนึ่งจะเป็นของ3มิกนะครับ สามารถเข้ามาชมคันจริงได้นะครับรถพร้อมใช้งานรถสดๆเดิมๆนะครับ สำหรับตัวแม่กระบะ SKT มีลูกมาด้วยนะครับลูก3เพลานะครับสำหรับพวกนี้ 2,550,000 บาทส่วนแม่เดี่ยวกระบะ3มิตร 2,250,000 ทั้ง2คันนะครับจอดอยู่ที่พระราม2แสมดำนะครับมาง่ายๆพิกัด พิมพ์รถบรรทุกดีๆในแมปแล้วกดนำทางมาได้เลยส่วนช่องทางการติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับสายด่วน 097-789-3235 และ 081-494-5520 ส่วน Line แอดนะครับเป็น LINE ร้าน ID มีแอดนำหน้านะครับเพิ่มเพื่อนเข้ามาขอรูปขอรายละเอียดขอพิกัดร้านเพิ่มเติมได้นะครับ มองหารถบรรทุกใช้งานนะครับทุกแบบทุกตัวถังแวะเข้าชมได้เลยช่วงนี้รถ และเครื่องจักรเข้ามาพอสมควรนะครับมีให้เลือกนะครับ รถแบ็คโฮรถบดรถเกรดนะครับมีเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ พี่ๆหรือลูกค้าท่านใดสนใจรถคันไหนนะครับ กดเข้าไปชมในช่องนะครับ สนใจคันไหนทักมาได้เลยสดได้จัดไฟแนนซ์ได้สำหรับ10ล้อดั้มตอนนี้มี3คันนะครับ